เอาละครับกลับมาตามต่อครับผม
หาปลาค่อนนะ
อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันเช่นเคย
หาปลาก้อน หาปลาก้อนมาสันว่า
กับหนุ่มเหิน นะครับ ลูกน้องของเสี่ยกวาง แล้วก็ลูกน้องของ เสี่ยมีอีกทอดหนึ่ง
คือหลายถอดแท้
หลายทอดเหลือเกิน
โอ้ย
แล้วก็ลูกน้องของเสี่ยเยาอีกครับโอ้โห
สามถอด
เยอะเหลือเกินลูกพี่เนี่ย นะครับ ศิษย์เจริญการช่างครับ วันนี้ติดลมอยู่ที่ บ้านสว่างครับ ตำบลดงดงเมือง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม หลังจากที่คลิปที่แล้วครับเราดูไปแล้วตอนนี้น้ำเริ่มจะท่วมเยอะ หนุ่มเหินครับลงไป ตักน้ำออกครับเมื่อสักครู่ นี่ครับ
มีเขาบ่ตีนี่น่ะ
มีข้าวอยู่ ประมาณสี่ สี่ห้ากระสอบนะคนขับคนขับบอก ประมาณสี่ห้ากระสอบ
อุ้ยติดลมแล้วค่ะ
มัน มาติดอยู่ที่ เอ่อ จอมปลวกเก่าครับ ตรงนี้มันจะเป็นจอมปลวกเก่าเนาะในคลิปที่แล้วเราก็ได้ดูไปแล้ว ในระหว่างที่เรารอนะครับ รอเสี่ยเยาลูกชายของเสี่ยมีนี่ ไปเอารถแบ็คโฮอยู่ที่ บ้านพับครับตำบลสะขุดชุมพลบุรีสุรินทร์ ระยะทางห่างจากนี่ เกือบเกือบสี่สิบกิโลครับ โอ้ลึก
ขอบคุณมาก
โอ้ลึกเลยครับ นี่ครับต้อง ตักน้ำออกเรื่อยๆ
เราไม่ตาลายแล้วตอนนี้วุ้นนิ่งแล้วนี่
ต้องสูบน้ำออกเรื่อยๆครับ
วุ้นเดินด้วยไงเชื่อ วุ้นเดินแล้วทำไมไม่ได้ ตอนนี้รอเรารอรอรถ
น้ำท่วมเครื่อง วันนี้เรามาให้กำลังใจทีมงานกันครับ คนขับอยู่นู่นครับผม เสี่ยกวาง เสี่ยกวางลูกเขยนะลูกเขยเสี่ยมีด้วย <laughs> ขับรถพ่อตาติดลมนี่พ่อตาว่าไงเนาะเดี๋ยว ฮะ <laughs> ทีมงาน <laughs> ทีมงานพายชุมพลนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในสังกัดของทีมงานพายชุมพล
หัวล้อตัง เตียงห่างแบบ เอฟซีของ ค่ะไม่เสียมาบอก
ดูสิครับโคลนท่วม เกือบถึงไข่เลยครับเกือบถึงไข่ป๋าเลย
รถวินแถวห้องบ่มีติเอ้ย
บ่มี มีแต่รัตนบุรีเอาไหม
มันลมไหลเนาะ
เอาไหมล่ะ
บ่บ่
<laughs>
เอาดอก ค่ารถขนมาก็หมดไปแล้ว
อ๋อ ถ้าแมคโครเอาไม่ขึ้นต้องถึงรถบินเลย <laughs> ไม่รู้ล่ะ เสียกวางอยู่นู่นครับ
สวัสดีจ้า
เสียกวางบอกว่าไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้จะถึงคิวของเสียกวางนะครับ ดูแต่คลิปคนอื่นมาวันนี้มานั่งดูคลิปตัวเองแล้ว
เดี๋ยวไปที่นา อุ้ยขาแตก
เพิ่งมาได้สี่วันนี้ใช่ไหม สี่วันนี้ก็ ล่อเข้าไปสามร้อยกว่าไร่แล้ว แม่นบ่ เสียมีเขาให้เขาให้
ไม่มีจ้า
ข้อมูลมาอย่างนั้นนะ
ที่ ที่ไป
พ่อตาให้ข้อมูลมาลูกเขยไม่รู้ว่ายังไงไม่รู้
ตอนนี้รอแมคโครอยู่ค่ะ เรามารอ ไปช่วยกัน
ก็จะมีการตักน้ำออกไปเรื่อยๆครับ ถ้าน้ำเยอะก็ตักออกไปเรื่อย ตักเสร็จก็มานั่งพัก ก็ ให้กำลังใจทีมงานครับ รอจนกว่ารถแบ็คโฮจะมา
ง่ายไปไกลบ่ล่ะ
เดี๋ยวมา สัมภาษณ์คนขับนิดนึงนะครับ
เหี้ย
ขับมาแล้วเป็นยังไงครับ จังหวะจะเลี้ยวพอดีบ่
เลี้ยว
เนาะเหลืออยู่นิดเดียวเองเนาะจังหวะ
ตกบับลงเลย
อยู่ในท่านั่งเลย สงสัยเหนื่อยแล้วมั้งอยากจะนั่งพักแล้วมั้งนี่ <laughs> นี่ครับป๋าเป็นได้หน้าบ่ป๋า
แม่น
อันตั้งแต่เอาเพิ่นมานี่เป็นไง
ก็ดีอยู่เด้
ติดหรือยัง
บ่ติดเขาแต่มาติดนี่
เพิ่งติดงานนี้งานแรก
เพิ่งติดงานแรก
เจ้าของนาเขาได้บอกหรือเปล่าว่ามัน
ก็บอกอยู่ว่าก็ว่ามันผ่านแล้วบัดพอคุยกันว่าโอ้ผ่านแล้ว หัวกลับมาวันนี้จะเอียง
<laughs> อ๋อเจ้าของนาบอกอยู่ว่าตรงนี้นะครับ เป็นเอ่อเอาจอมปลวกออกนะให้คนขับระมัดระวังเอาเนาะใช่ไหม
บอกกันได้นะบ่ได้บอกครับ
เอา บอก บอกแต่นายหน้า <laughs> แต่ว่ารถเกี่ยวไม่รู้เรื่องครับผมเรียบร้อยครับ
คาดมันจะติด ข้าวซวย
ปีนี้ติดกี่รอบแล้วปีนี้ฤดูกาลหกสามนี่
รอบแรกตั้งแต่ออกรถมากับรอบแรก
อ๋อตั้งแต่ออกรถมา
เออ
สี่ปีครับผมคันนี้ปีที่สี่เนี่ย เพิ่งจะติดครับครั้งแรก โอ้โหนี่เกือบจะครองแชมป์เลยนะนี่
ขอบคุณไปนั่งข้างบน
คันหนึ่งที่ผมไปถ่ายมาเมื่อวันก่อนเนี่ย เอ่อวรพจน์การช่าง
นะมี
เดือนเดียวนะยี่สิบกว่าครั้งนะ
<laughs> ไปโซนมันลมมั้ง
เดือนเดียวยี่สิบครั้งวันหนึ่งสามครั้งสี่ครั้ง
ขึ้นมา
อ่าเขาแต่ว่าเขาไปหลายคัน
ตอนนี้เรารอ
คนขับไม่อยู่เลยคนขับคนแรก
อ่า
แล้วแล้ว
ไม่อยู่ก็คือมันไม่ได้อะไรแล้ว
ไหนก็ทำมันต้องใหญ่
<laughs>
คนขับนี่มาขับกินกินหัวไร่ใช่ไหมล่ะ
แม่น
เออแล้วทีนี้รถก็จมบ่อยเหลือเกิน ไม่อยู่เลยลาออกเลยเอาคนขับใหม่มา นี่ครับเกือบจะครองแชมป์ครับ มาพลาดท่าเอา
บอกว่าอย่าเดิน เอาก็คนจะเดินมาหาที่อยู่เนาะ
ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับ มหาสารคาม
เดี๋ยววุ้น เดี๋ยววุ้นเอาเก้าอี้ก่อนแล้ววุ้นจะไปนั่งนะ เดี๋ยววุ้นมาเอาเก้าอี้ไปนั่ง เราจะตั้งกล้องไว้เด้อจ้ะ เยฮีแปลว่าอะไร
ฝั่งนี้เขาไลฟ์สดครับ
อาจารย์ออสเยฮีแปลว่าอะไร
อืม
อยู่อยู่แถวชุมพลบุรีเราเกี่ยวได้ กี่พันไร่
ต้อง ต้องถามนายหน้า
ฮะ
คนบอกว่าคนมีหน้าที่ครับเนาะอุ๊ย
ต้องถามนายหน้า
เอาคนขับคนขับก็ขับรับจ้างตัว
โอ้ ถามอะไรถามอุ้ย
คนขับนี่ก็ลูกเขยนะเจ้าของรถก็พ่อตานะ
ขับอย่างเดียว
อ๋อขับอย่างเดียว
กางขากล้องตั้งไว้โอเคค่ะ เดี๋ยววุ้นเป็นกางขากล้องตั้งไว้ด้วย
ส่วนเวลาจ่ายตังค์นี่จ่ายตังค์กับภรรยา พ่อตาจะจ่ายตังค์กับลูกสาว
นี่ได้เก้าอี้แล้ว เราจะไปหาที่นั่งก่อน
อ้าวไปแล้วครับ
ขออนุญาตเดินแป๊บนึงนะคะ
ไปแล้ว
เป็นหยังก็ไลฟ์สด
ไลฟ์สดฝั่งนั้นไลฟ์สด ของผมอัดคลิป
โอเค คนเขาเบิ่งหลายติ
เยอะครับ
ไลฟ์สดน่ะ
ใช่ถ้าติดเดี๋ยวแมคโครมาคนดูเยอะกว่านี้อีก อ่าโอเคครับผม ก็มาตามกันต่อ ในคลิปหน้าครับ
คันแม่นมันมาแต่ตอนเฮาวินกันอยู่น่ะได้เอาขี้ตมฟาดแล้วนี่
รอ รอจนกว่า รถแบ็คโฮจะมานะตอนนี้ลูกชาย
บ่ไปเบิ่งกี่ต้นไม้ไหมเบิ่งแหน่นั่นต้นไม้ลงแล้วต้นหนึ่งนั่น
ฮะ โอ้เอาเอาไปดูไปดูนี่ก่อน ไปดูต้นไม้ก่อนครับ ต้นไม้ที่เขาเอาไปวินใน
ใส่ท้องรถแล้ว
เขาตัดต้นไม้ไปทำการ ช่วยเหลือตัวเองแล้วรอบนึงนะครับโดยการวินขึ้น แต่ว่าเชือกขาดซะก่อน กระสอบปุ๋ยที่เขาใช้วินเนี่ยมันขาดซะก่อน ไหนล่ะ ต้นมันโอ้เหลือแต่เหลือแต่กิ่งมันครับ ต้นมันเขาเอาไปแล้ว โอ้โห เอาไปต้นเบ้อเร่อเลยครับนี่ เหลือแต่ตอเอาไว้ เหลือแต่ต้นนี้ครับ เอาต้นนี้ไหมพี่กวาง ต้นนี้เอาไหมเนี่ย <laughs> รอแมคโครมาดึง อ่ะไว้ตามกันต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ